สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุด kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับ โอ้ เปิดบ่อน้ำออกดีมากพี่น้องดูน้ำใสครับนะ ใสมาก โอ้ขุดแค่สามเม็ดสี่เม็ดนี่ออกดีครับ ตรงนี้ทำน้ำดื่มได้เลย หรือว่าทำโรงงานน้ำแข็งได้เลยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ตัวท็อปตัวเต็ง เสียบอยจัดให้ครับบุญประสาน ทีมงานจากหนองกีครับ โอ้ ตาแกเลื่อยไม้อยู่ ใกล้ๆครับ ซี เจ เจ เค ห้า วี ตัวเดินเนปโก้ครับนะ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร เออ อาจจะมีฝุ่นด้วยครับนะ ช่วงนี้ ฝนไม่ตกครับ หน้าดินสวยมากครับ หลอดไฟวึบวับวึบวับ เรียบร้อยครับ เที่ยวละสามร้อยพี่น้อง เดี๋ยวดูผลงานครับนี่ เปิดบ่อประมาณหนึ่งไร่ โอ้ย น้ำใสมากพี่น้อง ออกดีมากน้ำเนี่ย สุดยอดครับ หลบเสียง ไอ้ ตัดไม้ก็ตัดไม้น้อง อาจจะ เสียงดังครับหลบก่อน โน่น ตัดฟืนนะตัดฟืน สะออนน้ำสะออนน้ำให้น้องดู ดื่มได้ครับเล่นได้ แปดสิบเก้าพลังม้าวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ดูแลโดยอาริยะครับ Equipment แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย โอ้บุรีรัมย์เนี่ยมีเยอะนะรุ่นนี้ น่าจะเป็นสิบคันครับ สำหรับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด โอ้ถ้ารวมถ้ารวม รุ่นแปดด้วยนี่เยอะครับ ช่วงล่างเป็น แอล ซี ครับ แอล ซี ก็จะยาว ใบแท็กเจ็ดสิบครับ roller เจ็ด carrier สองนะครับ มีหนึ่งร้อยสี่สิบที่ carrier สอง ถ้าเป็นค่ายอื่นก็ carrier หนึ่งตัวครับนะ เทียบเท่าสองร้อยเลย อาจจะส่องไกลนะพี่น้องอยู่คนละฝั่งเพราะว่าไปอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย ย้อนแสงครับย้อนแสง เอ้ผมชอบน้ำนะ เดี๋ยวลงไปอ่างหน่อยพี่น้องลงไปเล่นน้ำในอ่างหน่อย ช่วงนี้อากาศร้อนก็ เล่นได้ครับน้ำ น้ำใต้ดินนี่ หรือว่าน้ำบ่ออาฟุโซอาฟุโซสองห้าห้า ฝาส้ม อ่ะดูกันใกล้ๆ ดูกันไกลๆไม่ดูกันใกล้ๆ ตรงนี้บ่อเก่าครับนิดนึง โอ้ฝีมือไม่ธรรมดาแต่ว่ามันจะ จะมี <laughs> จะมีเหมือนอ่า กันคันกั้นน้ำนะพี่น้อง นะ คันกั้นน้ำดูครับดูเอานี่ แต่ฝีมือนะนี่ ฉากได้ดีครับตัดมุมได้ดี ปัญหาคือถ้าลงไปข้างล่างก็จะน้ำออกเลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะพังไปเองนะครับ โอ้นี่ลึกครับตรงนี้ลึกนะครับ โอ้น้ำซึมมันนี่ ออกดีมากเลย โอ้ใช้ทั้งปีก็ไม่แห้งครับเนี่ย อุปโภคบริโภคได้ นะหรือท่านใดที่ต้องการบริเวณน้ำออกดีๆอย่างนี้ มาได้ครับโดยช่วยหา นะครับ โอ้ส่องไกลประมาณ สามสิบเมตรนะ อ่ะ โอ้เสะเสะ ต้น กอไผ่ออกหน่อย มันโดนครับมันโดนมันโดนสีรถไฟท้ายมีครับไฟท้ายมี อ่ากาดข้างละตัวครับนะ จะไกลหน่อยไหม พี่น้องอาจจะมองเห็นแต่ว่าวิวมันจะจะได้เห็นน้ำครับนะ <laughs> เออ ตัวนี้ชั่วโมงบินสูงครับสำหรับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดคันนี้ น่าจะ หกพัน หกพันหกร้อย นะพี่น้อง โอ้ หกพันหกร้อย อีก อีกเดือนเดียวก็นู่นแหละ เจ็ดพัน นะพี่น้องโอ้ งานเยอะนะครับ เสียบอยบุญประสานจากน้องกี ก็ยังยังเปรี้ยอยู่ครับนะ หกพันหกร้อย ชั่วโมงยังเปรี้ยเลย รถยังเหลือไม่กี่งวดครับนะ ชอบให้พี่น้องดูผลงานเขาเนี่ยขุดบ่อ หรือว่าขุดสระ ขนาดหนึ่งไร่ครับนะ อู้น้ำออก นี่ถ้า แต่งสวยๆนี่ เลี้ยงปลาได้เลยครับนะ ลงปลาได้เลย อืม ก็เอามาทำมาหากินครับรถ ค่าตักหนึ่งร้อยนะพี่น้อง ค่าตักหนึ่งร้อยบาทหมายถึงว่าตักใส่ดำนะ ใส่หกล้อดำเนี่ย โอ้ ดีนะผมอยู่ไกลหน่อย อีสุเดก้า รถวิ่งได้ร้อยห้าสิบบาทครับนะ ประมาณไปกลับประมาณ เจ็ดโลได้ครับนะเจ็ดแปดโล ไปสี่มาสี่ หรือไปสามมาสาม ร้อยห้าสิบ ในหน้าไปยี่สิบ อ่ารถขุดค่าตักเอาไปร้อยหนึ่งครับ แล้วก็รถไถสายดัน หรือว่าต้องซื้อดินด้วยนะรวมก็เป็นสามร้อยครับนะ แต่ว่าให้ดินเยอะครับหน้าดินสวยดินทราย ทรายแดงครับดินร่วนปนทราย วันนี้ได้คนละรถวิ่งกัน สี่คันห้าคันนะได้คนละประมาณยี่สิบเที่ยวครับนะ จะวิ่งไกลหน่อย แปดสิบเที่ยวก็แปดพันนะครับ เชื้อเพลิงก็น่าจะประมาณ สองพัน นะครับ หรือว่า สองพันห้าร้อย เต็มที่ ก็จะเหลือครับเหลืออยู่ประมาณสัก อ่า หกพันได้ครับนะ ห้าพันน้องห้าพันวันนี้อาจจะได้ห้าพัน บางวันก็ได้เป็นหมื่นบางวันก็ได้สองพันบางวันก็ได้หกพันเจ็ดพันนะครับแล้วแต่ แต่ว่าอัตราการส่งก็ประมาณ สองพัน ครับนะส่งงวด มีความประหยัดครับสำหรับ ซี เจ เจ Isuzu Common Rail นะครับ สี่สูบ Common Rail อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำ ปั๊มคาวาซากิเค ห้า วี ครับนะ เอ๊ะอยู่ไกลก็ไม่ยินเสียงครับ หลอดไฟนั้นแต่งเป็น แอล อี ดี หมดครับ ไฟท้ายก็จะกระพริบเร็วฟึบฟับฟึบฟับ ใช้ปีก <laughs> อ๋อ โอ้ดินเยอะกันนะครับดินเหลือเยอะเลย ดูผลงานครับ มีที่พัก นะครับ เพื่อให้ตัวนี้เพื่อให้ปลาวางไข่ อย่างนี้ก็ดีครับนะปลาวางไข่ได้ ข้างล่างนะ นี่ครับ โอ้ น้ำออกก็เลยได้ไม่เยอะครับนะ แต่ก็ล้วงลึกอยู่ สะออนแต่น้ำไม่น้องน้ำดีมากเลย เอา ชายบ้านนาครับชายบ้านนามาด้วย นี่เป็นรถดำชายบ้านนา เอามา วิ่งด้วยครับนะ <laughs> เอาสักยี่สิบเที่ยวครับนะ แกได้ประมาณยี่สิบเที่ยววันหนึ่ง เที่ยวละร้อยห้าสิบ ยี่สิบเที่ยวก็สองพันห้าครับ เชื้อเพลิงไปพันหนึ่ง ก็เหลืออยู่ประมาณพันห้าครับนะรถดำ นะครับ ก็ วันละพันวันละพันห้านะครับ ถ้าวันไหนไม่ได้วิ่งก็ไม่ได้ตังค์ เฉลี่ยก็สามหมื่นสี่หมื่นช่วงหน้าแล้งสี่ห้าหมื่นได้อยู่ครับนะ ถ้าอยู่กับเท่าแก่ดีๆหรือว่าทีมงานดีๆนะครับ งานเยอะๆอย่างทีมงานเสียติ ทีมงานเสียทูลเสียบอยนะครับนะ แล้วก็ ต้นไทยเจริญครับนะโอ้ หรือว่าทีมงานเสียพีโอ้ เยอะครับโซนบุรีรัมย์บ้านกรวดบุรีรัมย์หรือว่าดำกรีนครับนะ นั้นเขาวิ่งอัดงานครับอัดงานจนถึงเมษาพฤษภาครับนะ ใส่ดินเยอะนะเนี่ย ไม่ห่วงดินดีครับ ชายบ้านนาครับโอ้ใช้ ฮีโน่ครับนะ ดำฮีโน่ ก็ดูการทำงานครับ หกพันหกร้อย ชั่วโมงยังแจ๋ว น้ำใสมากครับ เดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างเพื่อจะวิ่งขึ้นตรงนี้ต้องตักอีกพี่น้องต้องตักอีกตักอีก สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจ kobelco ก็ อริยะจัดให้ครับสามสิบสองสาขาทั่วประเทศ ถ้าอยู่บุรีรัมย์ก็ดูที่สุรินทร์ได้ครับอุบลโคราช ขอนแก่นอุดรนะครับ เอา โอ้ต้องจอดรอดำก่อนนะ ก็ไม่ต้องดับเครื่องครับวอร์มไปเรื่อยเดี๋ยวก็ สัก หกโมงน่าจะเลิกครับเพราะว่าแดดยังออกอยู่ยังร้อนอยู่ครับนะ เดี๋ยวผมขอตัวกันครับ ขอตัว กลับบ้านกันพี่น้อง เดี๋ยวไป ทำธุระครับนะอ่ะ เวลาหมดหมดเวลาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ